สำบายดีครับพี่น้อง ที่ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับมื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้อง เป็นเสาร์วันเสาร์ที่เก้าเดือนมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับมื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้องอยู่ตลาดชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยเฮานะครับ มานี้มาเข้าสู่โซนของงัวครับ โซนของงัวจะนำรายงานราคางัว ของตลาดหนองแกให้พี่น้องรับทราบนะครับ เอาบริบททางโซนงัวครับ สวัสดีครับคุณน้อง ได้มาจากตัวละลามัน ไทยตัวหนึ่ง เอาเอาเปิดตัวนี้ก็ล่ะ เปิดตัว
หกสิบห้า
หกสิบห้า
แม่ม่านค่ะ
ทับจักเดือนแล้ว
ห้าเดือน
ห้าเดือนเอาพี่น้องเบิ้งนั่นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเป่าขวดจิดินลูกอย่าเป่าขวดจิดินตั้งเงียวตั้งขวดจิดินไหนเด้อนี่พี่น้องชมได้ไหม นี่นะครับเบิ้งครับสีแดง พี่น้องเบิ้งนะครับเด้อ หกสิบห้า พี่น้องเบิ้ง เบิ้งไผ่เบิ้งแข้งเบิ้งขา หกหมื่น ตัวนี้หกหมื่นห้าครับ ให้เบิ้งยางเบิ้งบาดเบิ้งส่งพี่น้องกำลังสิมัดเบิ้งมัดมัดมัดสิมัดซื้อเชื่อเลยครับ เพิ่น ตัวไหนอีกตัวหนึ่งคุณน้อง ตัวนั้นบ่
ค่ะ
เดียววัน
ยังไง แม่แม่ลูกกัน
แม่ลูกวันนี้ เปิดตัวไหนนี่
ตัวไหนแม่ตัวนั้นแม่
ตัวใหญ่นี่หาหมื่นสองครับแล้ว
โอ้
ครับเดือนธันวา
เอาสวัสดีเอาสวัสดีเอา
ครับตัวตัวนี้สามหมื่นหก
สามหมื่นหก
ตัวนี้ก็สามหมื่นหก
ครับ อันนั้นห้าหมื่นสองก่อน
นี่แม่ใหญ่นี่หาหมื่นสอง
ครับแม่ใหญ่ห้าหมื่นสองพี่น้องมองนะครับเด้อ เอาพี่น้องเบิ้งตอนนั้นเท่าไหร่เก่า
สามหกเนี่ยครับ
สามสิบหกครับเบิ้ง พี่น้องเบิ้งสามหมื่นหก เอาคุณน้องฝากเบอร์โทรนะคุณน้อง
เบอร์โทรเบอร์ไหนบอกเพิ่นแม่
เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
เก้าห้าเจ็ดศูนย์
เก้าห้าเจ็ดศูนย์พี่น้องบ้านหนองขามอำเภออาจสามารถ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณ
จ้าจ้า
คุณแล้วนะครับเด้อ <laughs> เอาที่ยังต้อนหรอครับ
จ้าจ้า
พ่อลุงสวัสดีครับใส่ละงัวเจ้าอยู่ใส่ละ
พูดแล้วยี่แก่เขา
เออเดี๋ยวดิไปหาทางคนละเด้อ <laughs> เอาพี่น้องชมบรรยากาศครับ งัวครับตลาดงัวตลาดหนองแกเขา มาคุณลูกได้มาจากโตหมดเนี่ย
ฮะ
ได้มาจากโต
เดี๋ยวมาโคมหนึ่ง
โคมหนึ่งเอาเปิดเท่าไหร่ลูก
สี่สาม
สี่สิบสามใส่ลูกวะน่ะ ใส่ตัวไหน นี่บอกลูกก็เถอะโอ้ นั่นนะครับลูกก็เถอะ คุณลูกจากอำเภออัศมาศครับนำมาสี่สิบสามครับเปิดสี่สิบสาม พี่น้องเบิ่งครับเปิดสี่สิบสาม นี่ลูกมัน <laughs> พี่น้องเห็นไหมต่อรองได้ว่าลูกเนี่ย
ได้ครับผม
อืม ขอเบอร์โทรได้ลูก
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
เก้าสองสามสี่
เก้าสองสามสี่
ครับผม
จากบ้าน
น้องขาว
น้องขาวอำเภออัศมาศนะลูกเด้อบ้านบ้านเอา ลุงเที่ยงสวัสดีครับเดี๋ยวจะไปหาดอกหายายไทยแกมาก่อนสวัสดีครับยายไทย
ขายไปตัวหนึ่งแล้วลงเขาโทรมาจากโพนทองด้วยโทร
ขาย ได้มาจากโตละมือนี่
แม่ลูกโคมหนึ่ง
แม่ลูกควบหนึ่งเอาไว้จากใส่อีกด้วยเปิดตัวไหนแม่ลูกเนี่ย
สองหมื่นสอง
โอ้รุ่นมินิพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ สองหมื่นสองครับ แม่ขาวลูกแดง
ลูกตัวเมีย
ตัวนี้เปิดตัวไหนพอลุง
สี่สิบห้าร้อย
สี่สิบห้าร้อยต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
หมื่น ครับหมื่นสี่พันห้าร้อย
อ้าว หมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับพี่น้องสนใจก็ <laughs> มันงามโพดไล่ละกาจาเนี่ยเอาฝากเบอร์โทรยาย ยายไทย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง
ศูนย์สองสี่ห้า
ศูนย์สองสี่ห้า
ครับ
มันหมานะพ่อลุงเด้อ
ครับครับ
สวัสดีครับ ว่าแต่มันยังโตละอันพ่อลุง
ตัวเดียวนี่ละก็ลอย
ตัว <laughs> เปิดตัวไหนเนี่ยอยากตัวไหนเนี่ย
เอ้ยอยาก เออเศร้าหา
เศร้าหาเอาพี่น้องเบิ่งนะครับเศร้าหา เศร้าหา พี่น้องนำไปเลี้ยง ไปขุนกับเชิญนะครับอยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆ
จูงคือกันก็คืออย่าของเราง่วง
อย่าดีดอกอย่าดีดเอาเงินเลย ดีดเอาเงินดีแล้วละ พาพ่อลูกมาหาเงินเหมือนเนี่ย เอาฝากเบอร์ตัวหัวลูกเที่ยง
อ้าว ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
หนึ่งห้าเก้าแปด
หนึ่งห้าเก้าแปด
อ่า
เออไปหาบัตรบอลลูกเที่ยงเด้อวันที่ศุกร์บึ้งสองเอาหมดละ
อ่า ครับขอบคุณครับ
เอาวันหมาเด้อลูกเด้อ
ก็
เอาชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ ผมจะรายงานราคางัวที่สนามหนองแกให้พี่น้องฟัง บรรยากาศสนามครับ สวัสดีครับคุณน้อง
นี่เดี๋ยวครับผม
อันนี้มันงัวยังงัวเล่วะนี่คือธรรมดา
แม่เล่ครับ
งัวเล่
ครับผม
เปิดตัวไหนล่ะนี่
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าเอาต่อรองไหนวะล่ะ
ตัวได้อยู่ครับ
ต่อได้ต่อได้เนาะต่อได้เมดมือ
แม่นครับตัว
<laughs> จนวันที่พอใจซื้อเนาะเอาพี่น้องสนใจก็ว่าได้มาตัวเดียวจะลามันเออเอาเอา
แม่น
มันหมานะลูกเด้อฝากเบอร์โทรได้ลูก
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
เจ็ดสามห้าห้า
เจ็ดสาม
ห้าห้า
เจ็ดสามห้าห้อยยังลูก
ห้อยลิฟครับ
ฮะ
ห้อยลิฟครับ
ห้อยฤทธิ์จาก
กุชินอะไรครับ
กูสีน่าไล่กาฬสินธุ์นะลูกเนาะมันหมานนั่นล่ะเด้อเอามันหมานมันหมานมันหมาน <laughs> ช่องครูมวลชนสเตชันครับ พี่ไว้เบื้องหลวดพี่เบื้องเบื้องเจ้าของ <laughs> เอาสวัสดีโอ้สวัสดีครับตอนไหนไว้โอ้ด่าคุณคุณเนี่ย
ครับ
เป็นมาจากตัวละเสียมาเนี่ย
ที่ตัวครับ
ป้าดที่ถึงตัวนี้เปิดตัวไหนเสีย
สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหกเอาพี่น้องเบิ้งนะครับเด้อ
ที่ไว้ครับ
ลูกซี่ไว้มานะใครมาซี่ไล่กระจ๋า <laughs> เอาพี่น้องเมื่อนะครับ เปิดตัวไหนก็เอานี่
สามหก
สามหกตัวลงไหนเนาะ
ได้ครับได้
ไอ้ตัวไหนอีกบาทนี่
นี่ครับซาลาเล่
ซาลาเล่
ครับ
ลูกแม่แม่ก็ลูกวะ
แม่นครับแม่ครับลูก
เปิดเท่าไหร่
เปิดที่มันสองครับ
สี่หมื่นสองเอาพี่น้องเบิ่งครับซาลาเล่ แม่สีนวลนวลจังน้อยลูกสี บักตัน เอาเปิดสี่สิบสอง ให้อีกตัวหนึงเอา ให้
ติดกันนั่นนั่นนั่น
นี่บ่
ครับ
ตัวนี้บ่
ครับ
เปิดเท่าไหร่นี่ เก้าแปดเก้าแปดเก้าแปดครับเก้าแปด ต่อรองไหนทุกตัวเนาะเอา
ตัวครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
สามศูนย์เก้าแปด
สามศูนย์เก้าแปด
ครับ
เสียจ้อย
ครับ
ห้อยจ้อยจากบัตรผำเยอำเภอเพิ่งสวงจังหวัดเลยเท่าครับ
ครับ
ยิ้มเด้อ
ฮ่าฮ่า
เอามันบานเอามันบาน
ครับผม
สวัสดีครับพ่อลุง ช่วงบรรยากาศของสนามต้องแก่ ไปเลยครับ โซนไต่กันย่างกันโซนเทิงเมื่อวาน บรรยากาศครับ พี่น้องชม บรรยากาศไปเรื่อยๆ
ตอนเอาตัวไหนออกมาผม
ตอนนี้ก็ล็อกต่อรองครับ
ต่อกันอยู่ครับพากันหกสิบบาท
ค่ากันหกสิบบาท
โอ้ยค่าการหกสิบบาทสิจ่ายให้ด้วยสัตว์ เอาเอามันหมานครับมันหมาน สวัสดีครับพ่อลุงสวัสดีครับ
ครับครับ
ได้มาจากตัวเราพ่อลุงคนเนี่ย
ผมได้มา สองแม่ครับ
สองแม่นบ่
กับแม่เล่
แม่เล่พุ่นเอาเปิดแม่แม่นี่กับลูกวะนี่เปิดตะก้อนพ่อลุงเท่าไหร่นี่
ครับ แม่นี่เอาแปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าต่อรองไหนพ่อลุง
ครับต่อรองได้ครับ
แม่แม่มันทับอีกไป
แม่ทับแล้วครับ
ทับจักเดือนแล้ว
สามเดือน
สามเดือนทับหลอดหรือทับโตพ่อลุง
ครับทับหลอดครับ
ทับหลอดพ่อไหน
พอบอกไงบ่นึงหันใบกดไปใส่บ่
เออ เค เอฟ สามหนึ่งบ่ ครับครับนี่นะครับ นี่ลูกลูก
อยู่ใส่บ่
ลูกเถิก
เจ้าละถือนึงหันนี่
นี่ครับพี่น้องบ้างเอา ลูกแม่บ่ ลูกแม่ครับลูกแม่ว่าลูกเถิกเด้อเปิดตัวไหนก็พอลุง
เปิดอ่ะ
เปิด
แปดห้าครับ
แปดหาตัวรองไหนเนาะพอลุงเนาะเอาเอา
ครับ แล้วลูกก็ขาย
ขายตัวไหนตะลูกวะเนี่ย
ลูกสี่หมื่น
ลูกสี่มือเอามาเอาแยกให้นะครับนี่
ครับ
เออ เมียสี่หาเอา ใส่พอลุงอีกใส่อีกตัวไหนอ่ะ
นี่แม่นี่
แม่ไหน
แม่นี่ครับตัว
แม่นี่ ทับโตจักเดือนแล้วนี่
ได้สี่เดือนกว่าแล้วครับ
สี่เดือนกว่าทับบามันเท่าไหร่เนาะ
แม่
เปิดตัวไหนพอลุงตัวเนี้ย
ตัวนี้หาสองครับ
อ่าสองตัวเราหน่อยคือกันนะครับพี่น้องต้องการไปเลี้ยงนะครับ
ครับผม
ตัวใหญ่ สูงประมาณตัวไหนพอลุงเนี่ยร้อยห้าวะนี่
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบครับพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ตัวไหนพอลุง
เนี่ยอีเล่
เล่ใหญ่เหมือนเล่ใหญ่เปิดตัวไหนนี่
เปิดหาสิบห้าครับ
ฮะ
เปิดหาหมื่นห้า
เปิดหาหมื่นหาโอ้ตันจือลือตัวอีเล่ใหญ่เฮานี่
พอท่านได้เดียวครับ สาว
เดี๋ยวทับไปพอลุง
ยังครับยัง
นั่งนั่งอีเล่ใหญ่
งอน้อยๆอยู่
อ้าวพี่น้องสนใจกลับมาหาพอลุงนะครับเอาพอลุงฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สองสองเก้า
สองเก้า
โอ้เก้าสองเก้าสอง
เก้าสองเอาพอลุงไหนครับ
เก้าสองห้าห้าหก
ห้าห้าหก
ครับพ่อลุงสมชาย
พอพอ พอลุงสมชายจากไสพอลุง
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดกับมันหมานะพอลุงเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ ครับ
เอาลูกหลานที่ย่างต่อไปที่บ้านนี่
ครับผม
เอาพี่น้องชม
บ้านนี้กินมา นั่นได้ด้วยตัวนี้ กล้วยแม่
แม่ใดพอลุง ห้องตัวไหน
ตัวนั้นสี่หาครับกล้วย
เออเดี๋ยวคนที่ย่างไปท้ายให้ดอก นะพี่น้องชมบรรยากาศครับ สวัสดีครับเอา
สวัสดีครับ
ได้มาจากโตครับ
ได้มาตัวนึงนี่แหละครับนี่
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ห้าสิบเอ็ดครับ
ห้าสิบเอ็ดร้อยพี่น้องเบอร์นะครับทับไป
ทับเหรอครับ
ทับหลอดหรือทับโต
ทับทับโตครับไอ้ต้นโต
บามันเท่าไหร่เนาะ
ครับครับ
อ่าพี่น้องเบิ้งนะครับเด้อ ยังไปลูก เบิ้งถ่ายเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับ
ไปเบิ่ง ของยายอ่อนยายอ่อนจะปลูกไว้หน้าพี่น้องทั้งเฮียเราอยู่
นะพี่น้องเบิ้งหน้าเบิ้งตาเอาไปเลี้ยงนะครับเด้อ สนใจติดต่อเบอร์โทรดีครับ
โอ้เบอร์โทรจำอะไรเด้อบาท
มาจากไสเอา
มาจากศรีรภูมิครับ
มาจากเสรภูมิ
ครับ
ครับพี่น้องสนใจกันมาติดบ้านยุคมาเอาน้องแกนี่กันเลยนะครับเด้อ
ครับ
เอาเอาขอบคุณขอบคุณเลยนะเอาเด้อสาธุ
ครับ
พี่น้องชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศสนามครับ โอ้สวัสดีครับไอ้เอา
เฮ้ยพ่อวัวเท่าไหร่ละ
ตัวนี้เปิดตัวไหนครับนี่
เปิดห้าสองครับ
เปิดห้าสองเป็นพอพัดลูกลูกตัวไหนครับ
ลูกซี่ไว้ครับ
ลูกซี่ไว้พี่น้องเปิดห้าสองต่อรองไหนบ้างครับ
แต่ถือได้ใน
เอาหาให้พี่น้องเมื่อหาสนใจได้ไปเป็นพอพัดนะครับเบิ้งนั่นเปิดห้าสองครับนี่ เบิ้งลำตัวลำ เบิ้งแข้งเบิ้งขาลูกซี่ไว้ครับ ถ้าพี่น้องสนใจ เดี๋ยวไปเป็นพอพันธุ์ เบิ้งไข่ครับ งามอยู่ครับ พี่น้องสนใจจะไปพอพันธุ์เด้อไปเลี้ยงก็ได้เป็นพอพันธุ์ก็ได้เสื่อง พี่น้องครับ มีครบหมดแล้วครับ เอาฝากเบอร์โทรนะพี่น้อง
เอ่อศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์ห้าสองห้า
ศูนย์ห้าสองห้า
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
ครบแล้วนะครับนะ
ครับห้อยหยังครับ
ห้อยลงนะครับ
ห้อยลงจากไสเอา
จากเสครับผม
จากเสเอามันหมานั่นนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายครับ
ครับผม
พ่อลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เพิ่นกำลังมาเบิ่งงัวพ่อลุงเนาะ โอ้เพิ่นกำลังต่อกัน
อันไหนอันไหนก่อน
ให้บ่
บ่บ่ให้นะครับ เอาเดี๋ยวเพิ่นกำลังจะซื้อเพิ่นกำลังจะซื้อแล้วดิ พ่อลุงเพิ่นจะซื้อจักบาทกว่าเนี่ย
โอ้ยจะบอกไปตัวแล้ว
บ่จังตีหยังเนาะ เฮ้ยเราบ่จังตี เอาละบ่ตัวนี้ยังตีมันตั้งโอ้ดิ
เอาพ่อลุงขายเป็นเด้อมันหมานเด้อครับขอบุญขอบคุณหลายๆบ่ได้อันนี้ดอกพี่พี่น้องที่ซื้อแล้วเออเอา
ลูกแม่มันจะเลี้ยงอยู่แล้ว
เป็นตะเลี้ยงอยู่ครับพ่อลุงเราหมานเนี่ยละ
หาพอเด้อไปไล่
ครับ
ไล่ไปใส่ไก่เดี๋ยวอยู่นี่นี่เดี๋ยว มันจะขามันเนี่ย
ทด ทดขายให้เพิ่นเท่าไหร่ก็พอลงเนี่ย
โอ้ยเพิ่นให้รอดหา
อ๋อ
ซื้อไปเลี้ยงพ่อใหญ่เงินบ่พอเรามีเงิน
เออเอา
บ่พอติดไว้ก็ได้ดอก
เออ
ติดจังได๋คนละบ้านละ
เอา
แต่ว่าหัวใจใครหลังกัน
ห้วยคัน คันบ่ได้คือจูงก็แล้วฮัดดีว่าพอลุง <laughs> ไปไปไปล่ะมักแล้วไปเด้อเออไปขายมันหมานนะพอลุงมันหมานเด้อพอลุง
โอ้ยมันเสียงจะได้รู้มันคัด
<laughs> รับชมครับบรรยากาศ กล้วยตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สี่สิบห้าบ่ครับนี่ สี่สิบห้าบ่ <laughs> เออเพิ่นบอกเขาอยู่พุ่นเด้อครับเด้อตัวนี้เปิดสี่สิบห้าต่อรองได้คือกันนี่กล้วย โอ้นายห้อยหน่อยก็มาตัวนี้เนาะไปลูกไปเก่งแล้วละ สวัสดีครับอันงัวขาวของไผครับนี่ งัวขาวนี่ไหม ที่ โอ้แม่ขาวใหญ่ครับ นี่แหละครับคือสภาพ บรรยากาศของสนามตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ นายห้อยกะหลายผู้ซื้อกะหลายนะครับ บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่คือโซนของงัวครับ ขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามรับชมช่องครูมวลชนสเตชั่นครับ มื้อนี้จบการรายงานราคางัวของตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดไว้เพียงเท่านี้ครับ สบายดี